ไปไปไปเลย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  เร็ว เปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยเฮ้ย ลงลงลง ลงลง หมอบลงหมอบลง ดึงขาดึงหมอบลง ดึงขา ไปไปไปเลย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  เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูยกมือขึ้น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  ยกมือขึ้นเฮ้ยเฮ้ย ลงลงลง ลงลง หมอบลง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  ลงไปลงไปลงไป ครับครับครับลงไป
ดึงขา
ดึงขาดึงหมอบลง ดึงขา
แรงแรง จะให้แรงขึ้นรถเกี่ยว
ทำไง
อุ้ยตามลำดับขั้นถูกต้องแล้วครับ ตามลำดับขั้นถูกต้องแล้ว
เฮ้ยเรามีไฟติดอันนี้อีกไหม ตรงคู่ขนานมันไม่มีรถครับพี่ เลนในอ่ะมันเป็นรถ พี่เกียร์ลง
บ้าเลย
<laughs>